อ่าไม่ต้องห่วงคนป่วยนะครับผม ก็ดีขึ้นแล้วครับผมอาการดีขึ้นนะครับขอบคุณนะครับน้ำใจทุกคนนะครับทุกท่านนะครับที่ให้มานะครับคำอวยพร นะครับ ขอบคุณนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับก็ตอนนี้กำลังทานข้าวอยู่นะครับผมทานโจ๊กครับเช้าทานโจ๊กครับผม ก็ โรงพยาบาลดีนะห้องดี ดีทุกอย่างครับผม และมีบริการที่ดีด้วย หน้าตาดีด้วยมาดูแลอยู่ ไม่ต้องห่วงนะพี่น้องไม่ต้องห่วง เอฟ ซี YouTube อีกช่องหนึ่งชนะทุกทิศไม่ต้องห่วงนะครับผม เพราะว่า นี่เจ้าของ YouTube เขานะครับผมเขาคนดูแลช่องอยู่นะ ครับผมวันนี้ก็ป่วยครับผมตกสะพานนะครับสะพานหักนะครับผมสะพานที่บ้านนะครับมันเก่ามันผุก็เลยหักครับผม นี่แหละครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับผมขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ โควิดไม่ติดแต่ตกสะพานแต่ก็ ก็ดีขึ้นนะครับผมไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าที่นี่เขามี บริการแบบผมดูแลให้ไม่ต้องกลัว มีบริการแบบผมนี่ สุดยอดครับผมไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ผมดูแลไม่ห่างอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ ให้ดูกันนิดๆหน่อยๆพอนะครับผมเพราะว่า เจ้าของ YouTube อีกช่องหนึ่งช่องชนะทุกทิศเขาไม่ค่อยสบายเนาะป่วยตอนนี้อุบัติเหตุครับผม ถ้า ผมความอวยพรหรือว่าถูกใจก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผม ครับรักทุกช่องนะอยากดูแลทุกคนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะ มาเที่ยวหาผมเดี๋ยวผมก็ไปเที่ยวบ้านคุณทุกบ้านแหละครับผมเพราะบ้านคุณ ผมก็อยากไปดูว่าบ้านคุณมีอะไรบ้างครับผม วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะ นี่แหละครับคนเราอยู่ด้วยกันเนาะ เขาเรียกว่า พึ่งพากันยาม เจ็บยามป่วยนี่นะครับผม ไปหวังอะไรมากมายกับชีวิตคนเราเนาะชีวิตคู่ก็ดีอย่างหนึ่งนะชีวิตโสดก็ดีอย่างหนึ่ง ครับผม ก็ขอให้ ทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันให้หมดนะครับผม ส่วนผมก็คงใกล้จะถูกแล้วมั้งนี่ซื้อทะเบียนรถไว้เออเดี๋ยวเนี่ยทะเบียนรถนะครับผมนี่นะครับทะเบียนรถ เพิ่งจะ อ่าเพิ่งจะไปโอนมาใหม่ๆนะทะเบียนรถได้จังหวัดราชบุรีนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าห้าเลยนะครับผม สี่ตัวท้ายหนึ่งศูนย์เก้าห้าครับผม โอนเป็นชื่อผู้ป่วยนะ ผู้ป่วยโชคไม่ดีแล้วดวงไม่ดีแล้วอาจจะโชคดีก็ได้ครับถูกวันที่หนึ่งนะครับผม พี่น้องถ้าใครอยากจะตามก็ตามนะครับหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับ ทะเบียนหนึ่งศูนย์เก้าห้าราชบุรีนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ บอกมานานแล้วแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ